สวัสดีค่ะสาวๆนะคะ วันนี้หวานมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาแนะนำนะคะ เป็นตัวนี้ Hana Plus นะคะกล่องสีชมพูแบบนี้นะ ถามว่าผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับยังไงทำไมเราถึงต้องเลือกผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ก็เราเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเองถูกไหมคะ แล้วผู้หญิงทุกคนจะต้องประสบกับปัญหาอะไรบางอย่างเช่นหนึ่งผิวพรรณเราไม่สดใสเราไม่ออร่าหรือสองมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าอกหน้าใจของเรามันไม่ดุมๆที่เราพอใจอะอะไรอย่างนี้นะคะรวมถึงปัญหาต่างๆเนี่ยเป็นปัญหาภายในของผู้หญิงนะคะ ถามว่าฮานะตัวนี้ ช่วยได้ไหม จะบอกที่พูดมาทั้งหมดฮานะช่วยได้หมดเลยนะคะ คือแก้ปัญหาต่างๆของผู้หญิงเรานะคะ แล้วไม่พอเลยจะบอกว่ามันเห็นผลภายใน 7 วัน เร็วเวอร์นะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ลองหาซื้อได้นะคะ ตามตัวแทนจำหน่ายของ Hana Plus นะจ๊ะ ลองดูลองดูถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะคะ ลองเลือกฮานะดูนะจ๊ะ เห็นผลภายใน 7 วัน